สวัสดีค่ะพบกับช่องเขยอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแหน่จักหน่อยค่ะถูกเลขอีกแล้ว ค่ะก็ถือก็ว่าถือเนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่ถือแล้วมาว่าถือเนาะค่ะคำเกี่ยวก็ พอได้พอส่ำหนึ่งอยู่ค่ะคำเกี่ยวก็สิมาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาที่ไปหาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ถูกนำก็ดีใจนำเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ถูกก็
เป็นกำลังใจ
สู้ต่อไปเนาะค่ะดวงอาจสิยังบ่มาเนาะค่ะ มือหนึ่งมันก็ต้องเป็นมือของเฮาล่ะค่ะการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ บ่มือใดก็มือหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะคำแก้วก็สิมาบอกว่าเลขหม้องใดเข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะค่ะ ค่ะหลักๆเลยก็คือเลขสามตัวเนาะคำแก้วสิบอกว่า เลขหลานชายโตโต้ บอกตลอดว่าห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด
แต่ก่อนบอกห้าหกแปด
ค่ะแต่มางวดนี้แปลกมากเลยสิบอกว่าห้าหกเจ็ดนี่มาสองงวดแล้ว
แม่น
แล้วห้าห้าหกเจ็ดนี่ถ้าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันมันก็เป็นห้าห้าเก้าเจ็ดเนาะมันก็
เข้าทั้งบนเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะค่ะสำหรับเลขของหลานชายโตโตเนาะค่ะ
ข้างบนเข้าสามตัว
ใช่ข้างล่างก็เข้าห้าเจ็ดเนาะตัดเล่นเนาะค่ะ
ข้างล่าง ใช่
แล้วก็ เลขฝันของหลวงปู่ หลวงปู่เล่าฝัน เลขเล่าสิออกมาออกย้อนหลังตลอดหนึ่งงวด ก็คือบางอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาพุ่นงวด สิบเจ็ดกุมภาสิบเจ็ดมกรา ฝันว่า สามศูนย์ สี่สามศูนย์
ใช่
มันมาออกหนึ่งกุมภา
บอกตามหลัง
ใช่แล้วทีนี้คำแก้วก็เลยไปเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งแล้วค่ะก็คือเลขที่ปู่ฝันเมื่องวดหนึ่งกุมภาก็คือห้าเก้าเจ็ด มันย้อนมาออกงวดนี้จริงๆตามอย่างที่ปู่บอกเลยค่ะก็คือห้าเก้าเจ็ดเข้าโต๊ดเนาะเข้าสามตัวเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็คือไปเฮ็ดคลิปหลวงปู่ หลวงปู่ฝันเนาะ
ใช่
หลวงปู่
ปู่ก็บอกว่าให้เอาตัวเก่าเพราะว่าเลขปู่มันตามมาตลอด
แม่น
มันตามมาหลายๆงวดตั้งแต่ห้าสองแปดตั้งแต่แปดสองห้าเนาะตามมาตลอด
ข้างบนเข้าสามตัว
ค่ะศูนย์หกแปดนั่นก็ปู่เคยบอกงวดพุ่นมันก็มาตามมาออกก็คือเลขปู่สิเป็นลักษณะนี้ก็คือตามมาออก
ครับ ครับ เข้าบนสามตัว แล้วก็ล่างห้าเจ็ดอายุของปู่
ค่ะ ใช่ ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็อายุปู่ก็ห้าเจ็ดเนาะค่ะเพราะปู่ฝันเนาะค่ะ
ใช่
ก็เข้าตรงๆเลยเนาะค่ะความฝันของปู่เนาะค่ะ
ครับ
แต่ คำเกี่ยวสิมาเว้าเลขที่คำเกี่ยวขนลุกที่สุด แล้วคำเกี่ยวถืกนำ หลายอยู่ค่ะก็คือ เลขของคุณแม่ฝันแม่น คุณแม่ฝันแม่นจะเคยบอกตลอดว่าผีตาผีผู้เฒ่าผีคนแก่ผู้ชาย มาบอกคุณแม่ตลอดว่า ให้ซื้อเลขนะเขียนให้คุณแม่เนาะก็คือสามห้าเจ็ด คุณแม่สิบอกย้ำตลอดว่า เลขผีตายโหงคำแก้วก็ได้บอกต่องวดไปว่าเลขของคุณแม่ที่ยังไม่ออกก็มีเลขสามห้าเจ็ด ค่ะที่ยังบ่ออกบัดนี้ บ่น้ำบ่ซ้ำ คุณแม่ยังมาเข้าฝันคุณพ่อ อย่าลืมซื้อห้าเจ็ดนะตา
มาเข้าฝันบอกเลข
มาเข้าฝันบอกเลขคุณพ่อ อย่าลืมซื้อห้าเจ็ด สุดยอดอีหลีค่ะคำเกี่ยวขนลุกเลย เพราะว่าคำเกี่ยวถือนำเลขตัวนี้คือกันค่ะ คุณแม่เคยบอกไว้ว่าอย่าลืมสามห้าเจ็ดเลขที่ผีเคยบอกคุณแม่เนาะงวดก่อนที่คุณแม่จะตายอ่ะ
ครับ
<coughs> ผีมาบอกว่าสามห้าเจ็ดเขียนเลขให้เนาะ
ครับ
ผีตัวนี้น่ะผีคนนี้ค่ะ เคยมาบอกคุณแม่สามหกก็ออกสามหก ออกสามบอกสามห้าเจ็ดก็เนี่ยค่ะ ตามมาบอกตามมาออก แล้วคุณแม่ยังมาเข้าฝันคุณพ่อบอกเลข อย่าลืมห้าเจ็ดนะตา
ตัวเดียว
ตัวเดียวแข็งแข็ง ออกอีหลี
ครับ
ออกอีหลีของคุณแม่อีหลีคุณแม่แม่นที่สุดของที่สุดเลยค่ะ ยอมรับเลยค่ะ ขนาดเราเสียชีวิตไปแล้ว เรายังกลับมาให้โชค กับคุณตากับลูกหลาน กับเอฟ
ครับ
ซี กับคำแก้ว ค่ะ บ่รู้ว่าสิเว้าจังใดเนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวสิไปทำบุญให้เพิ่นอยู่
ค่ะคุณแม่ฝันแม่นค่ะก็เดี๋ยวสิไปตามหาเรื่อยๆเนาะเผื่อว่าคุณแม่อาจสิมาบอกเลขหยังคุณตาอีกเนาะค่ะงวดต่อๆไปก็สิไปตามมาให้คือเก่าค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ลากะเลข พ่อนกร งวดที่สาม ให้มาแค่เก้าหกเก้าเจ็ดกับสามหก ออกเก้าเจ็ดตรงๆเลยค่ะเลขพ่อนกร นี่คืองวดที่สาม ให้มาไม่เคยหลายหางนะคะค่ะเก้าหกเก้าเจ็ดสามเก้าหรือสามหก
ครับ
ค่ะก็เท่ากับสามหางงวดที่แล้วก็ให้สามหางก็เข้าสามศูนย์งวดนี้ก็ให้สามหางก็เข้าเก้าเจ็ด
แม่น เก้าเจ็ด
ตรงๆเลยค่ะคุณพ่อให้มาเก้าเจ็ดเลยด้วย
ครับ
ค่ะไม่ต้องกลับเลยตรงๆเลยงวดที่แล้วก็ตรงๆเนาะสามศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นของเราอีหลีค่ะเลขของพ่อนกรเนาะค่ะ ลากะ คุณครู่ดวงเฮงคนดวงเฮง คุณครูบอกว่าฝันว่าคนมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดมาให้ที่บ้าน
ใช่
เป็นผู้ชายเนาะเต็มกระเป๋ายามคุณครูก็เอาเห็ดเขาเอามาให้คุณครูก็เอาเนาะคุณครูก็บอกเลยว่าตีเลขได้ตัวเดียวเท่านั้นก็คือห้าเจ็ด
ครับ
คุณครูบอกว่าไปเปิดตำราได้สองห้าห้าเจ็ด แต่กับหกสองแต่คุณครูไม่ชอบคุณครูชอบห้าเจ็ดที่สุดรองลงมาก็คือห้าสองออกห้าเจ็ดจริงๆค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดเลขของคุณครูเนาะค่ะก็คือ ฝันว่ามีคนเอาเห็ดมาให้คุณครูให้ห้าเจ็ดตรงๆเนาะคือคือชอบมากคำเกี่ยวสิมากปากกาแดงมาให้ว่าคุณครูชอบมากแล้วก็ เลขที่คุณครูบอกว่าคุณครูฝันว่าผีมาเขียนเลขให้ เมื่องวด หนึ่งกุมภา
ครับ
คุณครูบอกว่าคุณครูจะตามเพราะคุณครูชอบมาก
ครับ
สามเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่คุณครูชอบมาก มาอีหลีค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
มาอีหลี งวดที่แล้วคุณครูฝันสามศูนย์แปดบ่ออกมาออกตามหลัง ออกอีหลี งวดนี้ฝันเมื่อหนึ่งกุมภาตามมาออกสิบเจ็ดกุมภาอีหลีค่ะ
แม่น
ค่ะ
ถูกเลขมายี่สิบสามงวดแล้วหลวงปู่
ค่ะยี่สิบสามงวดค่ะ งวดนี้ถือหลายแห้งค่ะ
ครับ
ถือทั้งห้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด ทั้งลอตเตอรี่ทั้งอะไรต่างๆอ่าหลายแห้งค่ะ
รับเบอร์ทองเลยด้วย
เป็นคนดวงแห้งอีหลีค่ะ ยอมรับแล้วเลยค่ะเนาะ
ครับ
บ้านใกล้กันเนาะค่ะก็แกก็ถือทุกงวดเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลขของแม่เป่าคุณเกี่ยวเพิ่งลงคลิปให้ก็คือเมื่อเช้านี้ค่ะ เมื่อเช้า คุณแม่เป่าฝันแม่นมาตลอดก็ถ้างวดใดฝันคุณแม่ก็สิว่าฝันงวดใดบ่ฝันก็บ่มีความฝันแม่นบ่
ครับ
คุณแม่ฝันว่าปิงกัด ปิงกัดมองวางขาเลือดไหลเต็มขาแกไปเปิดตำราเบิ่งปิงกัดนี่ตรงๆเลยก็คือเจ็ดเก้า
โอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ แล้วอายุคุณแม่ก็คือห้าเจ็ดปิงกัดคุณแม่เนาะคำแก้วก็ยังได้บอกว่าปิงกัดคุณแม่ก็ต้องซื้ออายุคุณแม่ เพราะกัดแม่เลือดไหลเนาะ
ครับ
ออกตรงๆเลยอายุคุณแม่ห้าเจ็ดแล้วปิงกัดตำราตีให้เต็มๆเลยก็คือ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ ยอดอีหลีค่ะพ่อฝันแม่เป่าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามต่อให้เนาะคุณแม่มีฝันคุณแม่บ่เคยหวงค่ะบอกให้ฟังตลอด
ครับ แม่น
แม่เป่าเนาะค่ะแม่เป่าฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับ เพิ่งลงคลิปเมื่อเช้านี้เอง
ใช่ค่ะคำแก้วเพิ่งลงเมื่อเช้าเพราะว่าคุณแม่เพิ่งจะพูดให้เนาะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่เพิ่งจะว่างไหมคะเมื่อวานไปตามคุณแม่ก็เป็นวันพระเนาะคุณแม่ก็ไปวัดไปหยังก็กว่าสิได้ถ่ายก็มื้อแลงคำแก้วก็ตัดต่อเอาลงให้เมื่อเช้านี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนเช้าแล้วก็พ่อวุฒิพ่อวุฒิฝันแม่นเนาะงวดที่แล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะ
ครับ
มางวดนี้คุณพ่อโชว์ทะเบียนรถที่ได้มาสดๆร้อนๆก็คือซื้อรถไถมาหนึ่งปีบ่ได้ทะเบียนเพิ่งจะได้ทะเบียนครั้งแรกคุณพ่อโชว์ให้เบิ่งในคลิปเนาะค่ะคำเกี่ยวกับมักนำเลยเลขทะเบียนรถเล่าก็คือเจ็ดห้าเจ็ดห้า
ครับ ครับ ตัดซื้อก็ถูก
ค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะ
ก็ถือก็ถือว่าเข้าเนาะ
ค่ะทะเบียนรถของพ่อวุฒิเนาะค่ะ
ครับ
เขาตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ความฝันของหลวงตาหลวงตาบอกว่าฝันว่าน้องชายผีตายโหงเนาะเอาเงินมาให้แล้วหลวงตาก็ในคลิปนั้นหลวงตาก็แถมเลขคำนวณมาให้ตัวหนึ่งสองตัวค่ะ
ครับ
ก็คือเจ็ดสี่สองกับห้าเจ็ดคำเกี่ยวลงให้เนาะค่ะหลวงตาให้เลขมากก็คือห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ค่ะก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่า ออกตรงๆอยู่เม่นของเราอยู่ค่ะค่ะเลขแล้วก็มีปูศรีสัตนคราชเนาะค่ะงวดนี้เขยอีสานใต้บ่ได้ขอเพราะว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็บอกว่าคำเกี่ยวกำลังมีโชคให้คำเกี่ยวขอเขยอีสานใต้ก็เลยบ่ได้ขอก็เลยให้กับบ่าวนองเป็นคนขอบ่าวนองขอก็เลยได้เลขมากก็คือ
แม่น ครับ
หกสามเจ็ดเนาะค่ะ หกสามเจ็ดหกกับเก้าตัวเดียวกันก็คือเก้าสามเจ็ดถ้าตัดเลนก็สิได้เนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนหกเป็นเก้าก็เข้าอยู่ค่ะถ้าผู้ใดเอานำไปตัดเลนเนาะค่ะค่ะตัวเลขหยังต่างๆก็มีประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆหม่องเนาะค่ะอย่างเช่นหนึ่งกับเก้าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะมองที่ว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็หลายหม่องคือกันเนาะค่ะก็พลาดไปเนาะ
ครับ
หนึ่งเก้านี่พี่ปุ้นก็ฝันได้เลขหนึ่งเก้าเนาะแต่มันออกเจ็ดเก้าแม่ทอนก็บอกว่า
แม่น
ลูกสะใภ้คลอดลูกเนาะในหนึ่งเก้าค่ะแต่มันก็ไปออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
หนึ่งเก้าคือกันก็ ครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะก็มีอีกหลายๆหม่องเนาะค่ะ หลานชายโตโตก็ให้เลขเนาะตายายตลอดเนาะค่ะ
ครับ แต่ที่แน่ๆนี่โตโตนี่ให้สามโตตรงๆเลยครับ
ใช่ค่ะห้าหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ให้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ก็มีประมาณเท่านี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางที่คำเกียวให้ไปเนาะค่ะ
ครับ
มองได้ที่เลขเขาหรือมองได้ที่ว่ารุดก็คืออาจจะเพิ่งรุดงวดนี้คำเกียวก็สิตามให้คือเก่าค่ะเพราะว่าบ่แน่ว่ารุดงวดนี้งวดหน้าก็อาจสิเข้าคือเก่าค่ะ
ครับ แม่น
ค่ะแต่หมองใดที่เข้ามาหนักๆเลยตลอดตลอดคำเกียวก็สิตามให้คือเก่าความฝันของคุณตาเลขพ่อน้องกรฝันพ่อวุฒิแล้วก็อีกหลายๆหม่องเนาะค่ะค่ะก็สิไปตามต่อให้คือเก่าค่ะแล้วก็
ครับ
กระท่อมหลวงปู่สวง ให้โชคคำเกี่ยวอีหลีเดี๋ยวคำเกี่ยวสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะว่าให้โชคจังใดแน่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขให้ฟังแต่เท่านี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่อาจจะยังบ่ถูกหวยถึงหยังก็ขอให้ถูกในงวดต่อๆไปหรือก็ขอให้ เฮ็ดอิหยังก็ขอให้สำเร็จมีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือเนาะค่ะ
ครับ
อาจสิบ่ได้โชคจากการเสี่ยงโชคก็ขอให้มีดวงในการทำงานในการค้าขาย ขายของก็ให้ขายดีทำงานก็ให้ราบรื่นได้เงินเดือนหลายๆมีเงินมีทองใช้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าผมกับคำแก้วเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับที่เข้ามากดติดตามให้ครับ
ค่ะ
ทั้งอ่า
ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะค่ะ
แม่นครับทาง เอฟ ซี จากของช่องกบหน้าครับ
หน้านำค่ะแล้วก็ของคำเกี่ยวเนาะค่ะ
ครับ
ก็มันเป็นเพราะว่าท่านผู้ชมอ่ะเขามาเบิ่งตลอดคำเกี่ยวก็มีมีแรง
ครับ มีกำลังใจ
มีกำลังใจเขยอีสานใต้ก็มีกำลังใจอย่างเช่นคุณตาฝันแม่นเนาะคุณตา แฟนของคุณแม่ฝันแม่นเนาะเขยอีสานใต้ไปหลายรอบเลยค่ะแต่ก็อยากไปอยากไปหาตัวเลขมาให้
ไปตามหลายครั้ง
เอฟ ซี เพราะว่าหยังเพราะว่าท่านผู้ชมเขามาเบิ่ง
มาให้แม่นมาให้กำลังใจตลอด
ช่องเฮาเนาะ ค่ะ ก็มีกำลังใจสิสิไปหาค่ะไกลปานใดก็ไปไปวนหลายรอบก็ไปค่ะว่าแต่ใดมาเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
ก็
อ่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ